เอาละครับกลับมายกสุดท้าย
ครับผม
นะของคู่มันมวยไทย
นะ
นะครับ นี่จะบอกว่ายกชิงดำนะ
ยกชิงดำเหลืออีก2คู่ครับสำหรับศึกเพชรยินดีในวันนี้ครับคู่รอง
ครับ
ก็เป็นการพบกันระหว่างฉมวกทองส.ยุพินดากับอรัญชัยเกียรติภัทรพันธ์ครับ
ครับหรืออรัญชัยพราม26 คนเดียวกัน
นะ ใช่ครับ
นะครับ135 ปอนด์ใหญ่ขึ้นมาเลย
ครับผม
นะครับ โอ้ต้องบอกว่าคู่นี้ปะกันมาแล้วหนึ่งหน
เป็นคู่ที่เจอกันมาก่อนแล้ว
นะครับ ไปต่อยกันที่ใต้ครับฉมวกทองเนี่ยเป็นฝ่ายชนะอรัญชัยมาขาดลอยเลย
ครับ ดูว่าไฟนี้นี่จะมีการล้างแค้นหรือว่าจะย้ำแค้นครับ ก็3ไฟหลังของฉมวกทองก็แพ้คะแนนยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วก็ชนะคะแนนยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแล้วก็ชนะคะแนนอรัญชัยเกียรติภัทรพันธ์นี่แหละที่สงขลา
ครับ
ส่วนทางด้านอรัญชัยก็แพ้คะแนนสี่มนุษย์สอตริญญาที่อ้อมน้อยครับแล้วก็ไปชนะคะแนนวัชรชัยราชานนท์แล้วก็แพ้คะแนนฉมวกทองสอยุพินดาครับ
กรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการนะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
นะประวัติสักนิดนึงฉมวกทองนี่ก็ชื่อนายประภัสสรแมนหนูครับอายุ 24 ปีสูง 179 มาจากนครศรีธรรมราชครับค่าตัวไฟล่าสุด 40,000 บาท ส่วนทางด้านอรัญชัยครับชื่อเปรมปรีศรีแสงอายุ 26 ปีสูง 175 ครับอำเภอตาลสุ่มจังหวัดอุบลราชธานีค่าตัว 50,000 บาทครับ เปิดมายกที่ 3 ครับ สถานการณ์ 2 ยกนี่ต้องบอกว่าเป็นทางด้านฉมวกทองครับได้เปรียบอยู่ 3-2 ก็ยังสูสีครับ มวยเคยเจอกันมาแล้วครับรู้ทางกันดี ไฟที่แล้วนี่อรัญชัยโดนมาครับไฟนี้นี่มั่นใจว่าต้องกลับมาต้องล้างแค้นให้ได้ครับ ฉมวกทองนี่ ถ้าได้แทงนี่น่ากลัวครับ
อรัญชัยนี่บูดุดันครับ นี่ต่อยขวาเฉียวไป ฉมวกทองจะสู้ยังไงดีครับ
นี่ครับอย่าให้จับติดครับฉมวกทอง อ้าวกรรมการหลบไป นี่ครับยังอยู่ในช่วงแรกหาเหลี่ยมกันอยู่ครับ
ดันครับดันไว้โอ้โดนศอก
ศอกขวาของอรัญชัยโอ้โห
แม่เกือบไป
หน้าหันเลยครับลูกนี้ของอรัญชัยครับศอกขวาเข้าไปเต็มๆมาตีเข่าลอยเมื่อกี้โอ้โห เอาละฮะฉมวกทองเริ่มโดนไปหลายดอก แต่ยังเหนียวครับ ยังไม่ออกอาการ โดนพยายามจะศอกอีกทีแต่ยังไม่โดนครับ
แข้งขวาครับแม่ฉมวกทองนี่ไปมั่วๆนี่พลาดนี่โดนนะครับ
อาวุธอรัญชัยนี่หนักนะครับเนี่ย โหมีทั้งศอกทั้งหมัดครับ ฉมวกทองจับได้แล้วกรรมการต้องออกมาแยกก่อน แล้วก็หมดยกที่3ครับแหมอรัญชัยก็มั่นใจครับว่า ทำได้เลยครับโอ้โหจังหวะฟันศอกขวาเน้นๆนี่เข้าเป้าครับ แต่ว่าสถานการณ์นี่ ก็ลดลงมาหน่อยนึงครับเป็นทางด้านฉมวกทองยังได้เปรียบอยู่ 5-4 แหมก็ยังแข็งอยู่นะครับราคา นี่จังหวะวางแข้งขวาของทางด้านฉมวกทองครับ มาครับยกที่4ครับ เดินครับฉมวกทองต้องเดินอรัญชัยยัง ต่อเนื่องครับโอ้ย
ดูครับจังหวะตี
อ้าวฉมวกทองนี่ถ้าจับได้นี่น่ากลัวโอ้โดนหักลูกนี้ยังไม่ล้ม พยายามจะหมุนครับอรัญชัยยังอยู่ข้างนอก ฉมวกทองตี ตีขวา ตีโอ้อรัญชัยก็ตีคืนครับมีเถียงเหมือนกัน
นี่ครับบูจริงๆอ้าวมีศอกอีกที
โอ้ย
แล้วฉมวกทองนี่ ป้องกันตัวต้องดีกว่านี้ครับมันเฉียวไปเฉียวมานี่เสียว
ครับศอกนี่เฉียวไปเฉียวมาหลายรอบแล้วครับโอ้ยฉมวกทองโดนตีไปอีกแต่ตีคืนเหมือนกัน
ครับ
พลิกเข้ามาใครอยู่ในฉมวกทองโดนพลิกมาอยู่ใน ยังแลกแข้งแลกเข่ากันอยู่ครับ เข่าไปอีก ฉมวกทองตีไปที่บริเวณสีข้างของอรัญชัยครับโอ้โหแล้วกรรมการต้องแยก เดินเข้ามาก็โดนตีอีกครับอรัญชัย เอาหมุนเข้ามาฉมวกทองอยู่ในอีกแล้ว โอ้ยตอนยกนี้นี่อย่างเดียวเลยครับตีเข่ากันอย่างเดียว แทงขวาแทงขวาแทงซ้ายโอ้โห
โอ้โหแต่ฉมวกทองดูครับ
หมวกทองนี่โอ้โห
ลูกแข็งแรงมีได้ลูกแข็งแรงครับ
ใช่ครับ ได้ถ้าได้จับในนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวเลยครับ
เอาจับอีกแล้วตี
ตี
แม่ต้องโดนลงโทษแม่บังอาจมาสอก
แต่อย่าประมาทแล้วอรัญชัยนี่ อาวุธหนักใช้ได้ครับ พยายามจะเลาะไม่หล่น ตี หมุนลูกนี้แล้วยังไง ลงไหมไม่ลงครับ แหมดูลูกประมาณยกสี่นี่ฉมวกทองดูแรงจะดีกว่าแล้วครับ แหมมีศอกแต่ว่ายังไม่แรงพอครับทางด้านอรัญชัย สถานการณ์นี้ก็ยังสูสีอยู่ครับโอ้โห
นี่อายุก็ไม่ห่างกันมากนะ2 ปี นะครับ
แหม
ฉมวกทอง24อรัญชัย26
ครับ โอ้แต่ต้องบอกว่าสถานการณ์ หลังหมด4ยกนี่ฉมวกทองต่อไปขาดแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าดูความแข็งแรงแล้ว ทางด้านอรัญชัยนี่เริ่มจะหมด เริ่มจะมีอาการให้เห็นแล้วครับว่าสู้แรงไม่ได้ครับ
โดนแล้วมียุบมีย่นนะฮะ
ใช่ครับ ยก5ครับอรัญชัยต้องเดิน
ยกสุดท้ายแล้วครับ โอ้อรัญชัย ต้องหวังนับน็อกครับ
ครับ
แม่ไม่ได้ครับรัดเอว
แหมแล้วเริ่มออกอาการแล้วครับนี่ครับ
ดูระบบการหายใจครับ
ครับผมคือโดนไปเร่งช่วงแรกๆครับแล้วนี่พยายามจะมาหมัดอัปเปอร์คัตเมื่อกี้ไม่โดน
เห็นได้ชัดเลย เอาละแต่ก็เห็นช่องทางครับ
โอ้ยมีหมัดเหมือนกัน
เห็นช่องทางทำกินอยู่
ต่อขาดก็ใช่ว่าจะชนะไม่ได้ครับ
มีพี่ก็เห็นมาหลายต่อหลายครั้งนะ
ครับ
คุณฮอก
แม่ เรียกว่ามวยช่วงหลังนี่ มีพลิกกันบ่อยครับ
ครับ
60 71ก็มี
แต่คุณฮอกนี่ ดูแล้ว อรัญชัยครับพยายามแหละครับ
ครับ
ใจไปแล้วครับ แต่ร่างกายตอนนี้นี่มัน
นี่ครับมัน
ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวครับคือเจ้าตัวก็พยายามนะครับแต่ว่า ไปฝืนมากก็ไม่ดีครับ
โดนบทโดนเบียดหนักๆนี่หมดเหมือนกัน
พยายามจะเข้ามาต่อยหมัดเหมือนกันแต่ว่าไม่ถึงครับนี่ครับแล้วติดการ์ดหมด
นะฮะ
ฉมวกทองก็ไม่ปล่อยให้ มาทำง่ายๆแหละครับ เดินหาครับแต่ว่าก็หมดแรงนะครับช่วงยกสุดท้าย พยายามจะ ต่อยหมัดแล้วครับแต่เข้ามาก็เรียบร้อยครับเสียงระฆังยกสุดท้ายก็ดังครับ
ครับ
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ รอคำตัดสินจากกรรมการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ถือว่า
นี่ครับมาดู
อรัญชัยพยายามสู้นะฮะ
ครับดูภาพช้าอีกสักครั้ง นี่ครับช่วงท้ายเข้ามาก็ ไม่ชัดเจนแล้วก็ยังโดนสวนไปอีกครับ ก็ ไม่มีปัญหาครับกรรมการก็หันไปชูมือให้ทางด้าน ฉมวกทองส.ยุพินดาครับเอาชนะคะแนนทางด้านอรัญชัยเกียรติภัทรพันธ์ไปได้ครับด้วยคะแนน 49-47 ทั้ง3เสียงครับก็เรียกว่าขาดเลยนะ
ครับ